มามามาเห็นปะ กินตอนเล่อยังไงแซ่บนะครับ กินตอนหิวนะครับผม มาแล้วครับผม ขออนุญาตเว้าภาษาผู้ไทยด้วยครับมื้อนี้ผู้ไทยมุกดาหารครับผม ผู้ไทยบ้านโคกครับผมมุกดาหารครับผม มาครับ กินข้าวนำเดียวนะครับผมแซ่บๆนำเดียวครับผม มื้อเลือเนาะน่ะดังคือเขาเนาะ เห็นเขากินโซดโอ้ยกินเป็นตาแซ่บเลยนะครับผม เอ้าเบิ่งดู อันนี้ลาบ ลาบปลาดุกครับผมลาบแบบเหนียวนะครับ แต่ว่าเอามาเอามาหมกหม้อหมกให้มันสุกก่อนครับผมมีกินดิบครับกินปลาต้องกินสุกครับผม เอามาหมกหม้อให้มันสุกก่อนนะครับมันสุกก็ได้นี่ลาบเหนียวนะครับผมแต่ว่าหมกหม้อให้มันสุกครับผม อืม โอ้ย อ้าว ครับผักกะเราผมครับครับครับโอ้ ยอดผักกะเราของผมเลย ปลาดุกกับปลาจักลูกปลาดุกตลาดครับผม ปลาดุกตลาดจักลูกเลยแต่ถ้าลาบแซ่บคือปลาดุกหน้าละ อ้าว ไม่ได้กินหึงแล้วครับนี่เขาก็ลาบลาบเองครับลาบลาบเขาก็แล้ว เดี๋ยว ขั้นตอนการเอสเนี่ยเดี๋ยวลงเฮ้ยเบิ่งอีกคลิปนึงครับผมมันยาวโพด ว่าพื้นผักไหนแต่คนมักนะครับ อืม ว้ายเอาไปมือวะ เขาหาเงินห้องครับผม หาคนนึงว่าง สิบโมงครับสิบเอ็ดโมงครับแต่ว่าอยู่คนเดียว เอ้า อืม ก็ติดมือแต่ว่าเขาเนี่ยว่า เขาว่า กินข้าวคนติดมือ คนทุกข์เขาเออทุกข์แต่ว่า <laughs> ลืม <coughs> ลืมซื้อมังคิดครับผม เลยเลยไม่ได้มาคิดกลับเลยเว้ย ความจริงได้ได้มาคิดคิดสดเนาะ คิดสดกลับสักหน่อยนะครับผมคิดอ่อนๆสักหน่อย พริกขี้หนูพริกเปลือกอะไรครับผมมีคิดพริกขี้หนูพริกเปลือกอะไร หอมๆเลยครับผมเอ้ยลืมอันนี้ลืมลืมซื้อแล้วย่างกลับไปซื้อก็ไกลเลยขี้ค้าน เครื่องปรุงก็ไม่ได้เพลหลายครับผม เชื่อว่า ไอ้มาคิดโคแจ้วโคนะครับผม มาคิดโคแจ้วโคกันเดียวแล้วเนาะ <laughs> แจ้วโคข้าวโคครับผมแล้วก็ผงชูรสน้ำปลานะครับผม เกลือครับผม แล้วแต่นะครับผมปลาเดะนะครับแล้วแต่มักครับผมปรุงแนวติดแนวลาบแล้วครับผม ผักกับผักหอม บ้านผมบ้านผมเรียกว่าผักโบใช่ผักโบเบอร์เบอร์หอมผักโบแล้วก็ หัวห้าอ่อนนะครับนั่นนะครับ ของปรุงก็ไม่เผื่อหลายครับผม ลองให้เบิ่งแซ่บยังไงแซ่บครับอันนี้ลาบปลาดุกครับผมเรียกว่าลาบปลาดุก แต่ผมเอามาหมกหม้อมันสุกก่อนนะครับกินก่อนนะครับผม อืม มันอิ่มแล้วแบบนี้ อ่าอิ่มมาก อิ่มพอนอนพักในวันหยุดเนาะไปเถอะ คนห้ามกินไปหลายครับผมกินห้าค่ำสิบค่ำก็อิ่มแล้วแล้วครับ อืม เอา สามีนะครับผมแขนเข้าแล้ว ติดตามกันนะครับพี่ครับผมเจอกันครับคลิปหน้าครับฝากกดไลค์แชร์ติดตามบุญมี Channel สวัสดีครับผม